ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะงวดประจำวัน อาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่สิบหก พฤศจิกายนหกแปดนะครับ งวดวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะสิบห้าพฤศจิกายนนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาสองคู่เนาะสองคู่สองหน่อยนะครับก็จะมีหน่อย เฉพาะกิจเนาะ ลุงตั่นวางเบิ้ลไว้หนึ่งคู่ก็มา มาเลยนะครับก็คือสามสามนะครับมาที่บนนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่มาก็จะเป็นหน่อยปกตินะครับมาล่างห้าสามนะครับ ส่วน ตัวเลขที่มีในตารางที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางอันนี้มาเยอะนะครับ มันก็จะมีหน่อย เฉพาะกิจนี่มาล่างสองหนึ่งนะครับ หน่อยพิเศษมาบนแปดศูนย์มาล่าง สามเก้านะครับแล้วก็หน่อยปกติเนาะ มาบนเจ็ดเก้าเหมือนกันเนาะ ส่วนหลักร้อยที่ให้ไปก็ มาหมดเลยนะครับลุงตั่นให้สามกับห้าไว้ก็มา ห้านี่มาหลักเออมา หน่อยเฉพาะกิจนะครับส่วน สามนี่มาหน่อยพิเศษนะครับหลายท่านคงโชคดีกันเนาะก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกแปดเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่หนึ่งนะครับได้ สี่เนาะ อ่าได้สี่เนาะแถวที่สองนี้ได้สอง แถวที่สามได้ศูนย์นะครับแล้วก็แถวที่สี่ก็ได้ ศูนย์เช่นกันนะครับ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ สี่ฝั่งนี้เป็นห้านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสามนะครับ ต่อมาแถวที่สอง สองแล้วก็สามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งเนาะ แถวที่สาม ศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเก้าเนาะแถวที่สี่ก็เหมือนกันนะครับได้หนึ่งได้ เก้าเนาะก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับต่อไปก็จะ มาหาเลขเด่นเลขรองเนาะซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตันก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับลุงตันให้เด่นหนึ่งเนาะ เด่นหนึ่งรองศูนย์นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบหนึ่งรูดหนึ่งนะครับ ชอบศูนย์รูดศูนย์นะครับทีนี้ก็มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตันก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ สองเนาะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สาม สอง หนึ่งนะครับ สาม ศูนย์เนาะ สาม เก้านะครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับ เก้า ศูนย์ แล้วก็เก้า หนึ่งนะครับได้มา สิบชุดสิบคู่นะครับต่อไปก็จะมา พิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตันจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางเนาะ คู่แรกนะครับลุงตันมองไปที่แถวที่ แถวที่สองที่สามนะครับ จะเป็นคู่ ขวาเนาะขวามาซ้ายลักษณะนี้นะครับก็คือ หนึ่ง หนึ่งเนาะต่อมาก็เป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับแถวที่หนึ่งที่สองนี่จะเป็นคู่ คู่ซ้ายนะครับ ลักษณะนี้ก็คือหนึ่ง สามนะครับ แล้วก็มาแถวที่ สองที่สามเนาะแถวที่สองที่สามนี่จะเป็นคู่ ขวาเยื้องมาตรงกลางลักษณะนี้ก็คือสามศูนย์นะครับแล้วก็ มาแถวที่ สามที่สี่ แถวที่สาม สี่จะเป็นคู่ซ้ายเยื้องมาตรงกลางนะครับเก้าศูนย์ อีกหนึ่งคู่เนาะเป็นแถวที่ สามที่สี่เหมือนกันนะครับเป็นคู่ ซ้ายไปขวาลักษณะนี้ก็คือ เก้าหนึ่งเนาะก็ได้มาครบห้าคู่นะครับจากสิบคู่ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะสำหรับท่านที่ หลุนสามตัวก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุดสองตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็น หลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับงวดประจำวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับลุงตั่นให้ หนึ่งเนาะกับเก้านะครับเป็นหลักร้อย พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับจะไปอยู่ในแถวที่สามที่สี่เนาะ คือได้ศูนย์เหมือนกันเนาะส่วนแถว ที่หนึ่งที่สองก็ถือว่าไล่เลี่ยกันเนาะฉะนั้น ตัวเลขที่สัมพันธ์กันนะจะอยู่ทั้งหมดเลยเนาะในแถวที่หนึ่งถึงที่สี่นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะ จับคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้หลายคู่อยู่เหมือนกันเนาะซึ่งก็ ต้องมีการเทียบสถิติกันก่อนนะครับซึ่ง หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้หนึ่งคู่นะครับก็คือ หนึ่ง หนึ่งเนาะ กรณีที่ผลลัพธ์ ออกมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดกันแล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ